สวัสดีครับผมมานพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่สถานีรถไฟน้ำตกนะฮะ กำลังจะมาขึ้นขบวนรถ ตีห้ายี่สิบ นี้จะมืดนิดนึงนะ ฝั่งนู้นเป็นเสียงรถ ก็ จะนั่งขบวนนี้ครับเข้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ นี่ครับอยู่ที่สถานีรถไฟน้ำตก เดี๋ยวผมจะไป เอาตั๋วมาก่อนครับ ก็ตั๋ว รถออก ตีห้าครึ่ง นะครับเป็น ไปปลายทางสถานีธนบุรีนะครับออก ตีห้ายี่สิบ ขบวนรถไฟฝ่าหมอกมาแล้วนะครับมีหมอกจางๆอยู่ ก็เทียบชานชาลา จะต่างจากตู้ที่ไป สายนำเที่ยวนะครับสายนำเที่ยวเขาจะเป็นดีเซลราง แต่ว่าคันนี้จะเป็นรถที่ใช้หัวจักรลาก ก็ขึ้นมาที่นั่งครับ โอ้คันนี้เก้าอี้พัง ตู้ไม้เก้าอี้พังหลายอัน ลองดู อันนี้น่าจะยังโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวจัดแจงกระเป๋ากันครับรถไฟก็เตรียมเคลื่อนขบวนออกนะฮะ ออกจากสถานีรถไฟน้ำตกนะครับ มุ่งหน้าไปทางสถานีธนบุรีฮะ ขบวนออก ตีห้ายี่สิบ ครับ ข้างหน้ารถไฟกำลัง ผมไม่รู้คงซูมไม่เห็นนะครับรถไฟกำลังวิ่ง ฝ่าหมอกจางๆออกไปนะครับ ผมหวังว่า ขบวนนี้นี่เดี๋ยวตรงผ่านตรงถ้ำกระแสนะครับน่าจะเห็นหมอกนะครับลุ้นว่าตรงแควน้อยเนี่ย จะได้เห็นหมอกไหมนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็เสียงดังอย่างนี้นะครับข้างนอกมองอะไรไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงนะครับนี่เป็นเสน่ห์ของการนั่งรถ ชั้น3นะครับ ลมพัดเข้ามาแล้วก็เสียงเร้าใจแบบนี้ครับผม ก็มาถึงป้ายจอดรถไฟอันแรกนะครับไม่ใช่สถานี เป็นเหมือนกับที่หยุดรถไฟชั่วคราวก็คือถ้ามีคนขึ้นลงนะฮะ ไม่มีป้ายบอกนะครับว่าชื่ออะไรเนี่ยผมมองไม่เห็น แต่ว่าไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงนะครับ ตอนนี้เป็นภาพที่แปลกนะครับผ่านกอหญ้าสูงนะครับสองข้างเลย กอหญ้าสูง นะครับนอกหน้าต่างอยู่ติดกับ ตัวโบกี้โดยสารเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยมีการสัญจรเท่าไหร่นะฮะ อันนี้สูงท่วมหัวแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงนะครับ เดินทางมาวันนี้มีต้นไม้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน กำลังเดินทางออกจากสถานีเลยสถานีน้ำตกมาแล้วครับแวะจุดแวะกลางทางมาแห่งหนึ่งละ ผมยังไม่ทราบว่าผมอยู่ตรงไหนตอนนี้แต่ว่าสองข้างทาง ต้นไม้สูงมากครับ เราพยายามเก็บบรรยากาศให้เหมือนกับว่ามาด้วยตัวเองนะครับ ถ้าใคร ถ้าจะมานั่งรถออกจาก 5:20 จากสถานีน้ำตกนะครับ เพราะว่าหลายคนก็คงอาจจะไม่มีเวลาว่างมากมายในชีวิตขนาดนั้นนะครับ ก็พยายามเอาบรรยากาศแบบนี้ มาฝากกันครับผมเคยทำคลิปสายสุพรรณนะสายสุพรรณกรุงเทพคลิปนั้นก็ ออกมาเช้ามืดอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ต้นไม้รู้สึกเริ่ม ซาลงนะครับหญ้าเริ่มเตี้ยลงนะแต่ก็ยังสูงท่วมหัวคนอยู่ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ เลยที่หยุดรถไฟเกาะมหามงคลมานะฮะ ฟ้าเริ่มสว่างโอ้ผมเห็นภูเขาด้านโน้นมี ไม่รู้จะเห็นยอดไม้เห็นบ้างนะครับเนี่ยฮะ ภูเขาด้านโน้นมี ปุยหมอกสวยมากครับปกคลุมยอด เริ่มน่าจะใกล้เดี๋ยวน่าจะเห็นลำน้ำแควน้อยแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ป่ากฐินยังรกอยู่ เริ่มเห็นวิวนะครับโอ้นี่ ช่วงนี้ภูเขาครับ เห็นภูเขาไหมครับหมอกนะฮะ หมอกสวยเลยครับ แล้วด้านล่างนี้คือลำน้ำแควน้อยนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย นี้มีสะพานเปลี่ยนเป็นสะพานนี่ครับลำน้ำแควน้อย ยามเช้านะครับ ตอนนี้มี เมื่อกี้มี เหมือนเครื่องหมาย เป็นที่ระลึกนะครับมีไม้กางเขนด้วยแล้วก็มีรูปปั้นคนผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร น่าจะระลึกถึงผู้เสียชีวิต ในการก่อสร้างตอนนี้ดูมี เหมือนมีการบูรณะซ่อมรางอยู่นะครับ นี่ครับลำน้ำแควน้อยอยู่ด้านล่างครับตอนนี้ประมาณ6 โมงเศษๆครับ ฝั่งนู้นเป็นภูเขาแล้วก็มีปุยเมฆหมอก ปกคลุมนะฮะ ขบวนรถไฟอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เลาะไปตามหน้าผา เรากำลังเลาะไปตามหน้าผาอยู่ครับ ถ้าไม่มีต้นไม้บังตรงนี้เนี่ยข้างล่างนี่ก็คือ ทาง ชันดิ่งลงไปถึงแม่น้ำแควน้อยที่อยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นหน้าผาครับ รถฝ่าเข้าไปในป่ากฐินกับป่า จะรกนิดนึงนะครับตรงนี้ ผมเห็น เหมือนเมื่อกี้เป็นสุสานทหารนะฮะ เห็นแวบๆเลย นี้จะห่างจากแม่น้ำออกมาหน่อยนึงครับ ถ้ำกระแสครับ สถานีถ้ำกระแส เดี๋ยวทางรถก็จะผ่านจุดที่ เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญนะครับเพราะว่ารถจะวิ่งไปบนสะพานไม้นะฮะ จะเรียกสะพานก็ไม่เชิงนะครับเป็น เขาเรียกอะไรครับเป็น ทางรถไฟไม้นะครับที่เลาะไปตามหน้าผาครับ จอดชั่วคราวครับ สถานีถ้ำกระแสตอนเช้านะครับ ไม่มีอะไรมีแมวตัวหนึ่งกับหมาตัวหนึ่ง ตอนนี้มีลูกระเบิด ซากลูกระเบิดนะครับ ตั้งไว้ ที่หยุดรถบ้านริมแควแพริมน้ำ ครับที่หยุดรถถ้ำกระแส นะช่วงนี้จะผ่านเหนือ น้ำแควน้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารจุดชมวิวทัวร์ลงครับ นี่ฮะแม่น้ำแควน้อยครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับที่แม่น้ำแควน้อย นะครับที่มีเป็นเรือนแพแพพักนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้านนู้นนะครับคือ ที่เห็นเป็นสะพานนั่นแหละครับคือทางไม้นะครับที่เลียบผานะครับนี่ฮะ สังเกตว่าฐานล่างก็เปลี่ยนเป็นปูนแล้วนะฮะแต่ว่าด้านบนนี่จะเป็นไม้อยู่นะครับเป็นTimber Bridge นะฮะก็คือ สะพานท่อนซุงนะครับ ที่รถก็ลัดเลาะไปตาม ไหล่ผาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านริมแควแพริมน้ำนะครับก็จะมีบ้านแบบบนบกแล้วก็อยู่ใน นะครับอันนี้จะเป็นบ้านแบบ ที่เป็นแพอยู่ในน้ำนะ นี่ครับมานี่นะครับดูนี่ครับ นะครับช่วงที่ผ่านนะครับ เป็นสะพานไม้ครับ เสียดายนะครับแม่น้ำแควน้อยไม่มีหมอกนะฮะ แต่มีหมอกไกลๆอยู่ด้านนู้นนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่ แม่น้ำแควน้อยนะครับ แล้วก็ทางรถไฟสายมรณะ กับ นี่ครับเส้นทางเลาะเลียบผาฝั่งนู้นจะเป็นหน้าผานะครับ แล้วก็อย่าไปเที่ยวเอามือยื่นไปค้ำ ผนังนะครับ มีคนโปรโมทความเชื่ออะไรสักอย่างนะครับว่า อะไร เป็นมงคลนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับอันตรายนะครับอย่าไปยื่นมือ วันนี้มีเครื่องเล่นทางน้ำด้วยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มีเต็นท์ใหญ่นะครับ ครับพ้นช่วงนี้มาแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของรีสอร์ทนะฮะ นี่ครับฝั่งนี้จะติดหน้าผา โอ้นี่มีหน้าผาจำลองสำหรับ ปีนเขาด้วยนะ ก็ตรงนี้จะจุดจอดอีกแห่งหนึ่งนะฮะถ้ำกระแส ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงครับ นี่ครับมีหน้าผาจำลองด้วย สวนไสโยงนะครับเรียกว่าแควเคบินนะฮะ ถ้ำกระแสบ ก็มีรถนักท่องเที่ยวมาจอดนะครับ น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ ก็เดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่กาญจนบุรี ก็เพิ่งผ่านไฮไลท์จุดสำคัญนะครับบนเส้นทาง สวัสดีครับ มาถึงปลายทางจุดหมายในวันนี้นะครับ สถานีรถไฟกาญจนบุรี ตรงนี้จะอยู่เลย สะพานมรณะหน่อยครับสะพานข้ามแม่น้ำแคว สถานีรถไฟกาญจนบุรีครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีกาญจนบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีกาญจนบุรี ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่260รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีน้ำตกไปทางธนบุรี ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีกาญจนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปอยู่รถทุ่งทองสถานีท่าน้อยสถานีโลกแกสถานีสามโคและตลอดไปทางสถานีธนบุรีครับ สถานีกาญจนบุรีในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดินทางครั้งต่อไปทางรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพประสบแต่ความโชคดีขอบคุณครับ
เอาแล้วนี่มีรถแฟร์มองจอดอยู่ที่นี่นะฮะ รถแฟร์มองนี่เป็นรถที่เหมือนกับเป็นรถบรรทุกนะครับ เรามาดัดแปลงให้เป็น ใช้ในสมัยสงครามโลกที่สอง อันนี้เป็นขบวนสำหรับท่องเที่ยวนะครับตอนนี้มาจอดอยู่ที่สถานีกาญ เดี๋ยวเขาก็คงไปประจำที่ สะพานแม่น้ำแควนะครับ